ตัวยง
บอกแล้วโยมมาโยมไม่บอกใคร
เออดูประจำเลยแม่ดูเนี่ย
ยกเว้นคนไหนดอกมาอีกแค่นั้นแหละ
พอแม่เห็นอยู่ตรงนู้นอุ้ยใช่ชินกรตัวดีวะ
นะ
โอ้ยเพิ่งเห็นตัวจริง
บ่ฮู้ว่าชินกรมา
เจริญพร
นะจ๊ะโอ
เออ้ไม่ได้บอกเนาะมันก็บ่
ย หล่อแท้เลยเนาะ
เพราะว่าพระมากกว่าโยมมันจะดูเหงา
ให้แม่
หล่อจริง ๆเลย
ขอบคุณครับ
เอ้
นะช่วงบ่าย
ขอบคุณครับ
ยแม่เห็นแต่ในเน็ตในอะไรแม่ดูประจำเลย
เราจะได้ทำพิธีสำคัญ อ่า
โอ้ยขอบคุณครับแม่
แม่ชอบดู
ครับ
โยมจ๋า
เอ้ย
แต่แม่อยู่ตรงนี้มันภาษาภาษาโคราช
โยม เนี่ยเข้ามาเรา
โคราชจ้ะ
มันเหมือนกับ
ได้เห็นว่าคนไหนรักหลวงพ่อ
ภาษาไทยปนลาวเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าฟังลำก่อนรู้เรื่อง
คนไหนพร้อมที่เสียสละเวลา
ลูก
หูเรื่องสวนเลยมั้ง
แม่ชอบเพราะว่าแม่น่ะเป็นคนลาว
และก็ก็มาแล้วเข้ามา
อ๋อเราเราเราอย่างเรา
พ่อเป็น
อันนี้เราจะวัดกัน
ฝั่งฝั่งโน้นบ่
แม่เป็นคนลาวปักธงชัย
นะ เนื่องจาก
โหเราอีสาน
แต่ จ้ะแต่พ่อนี่เป็นคนเขมร
ค่อนข้างที่จะ ล่วงเลยที่เขาเผื่อเวลาไว้
ครับอ๋อ
เขมร
สี่สิบห้านาที
นี่แม่คำนะครับ เอฟ ซี
เออ
ผมทำงานเผื่อเวลา
ตัวยง
โอ้ยแม่
ของหมอลำชิน
แต่เวลา
ชอบเนี่ย
กรครับ
ไม่เผื่อผม
แม่เพิ่งได้เจออายุหกสิบเพิ่งได้เจอ
ผมเลยเผื่อ
โอ้
คิดว่าจะ
เวลาไว้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เจอ แม่ชอบมากเลย
นะ
นี่ขอบคุณครับแม่
โอ้ยตัวจริงทำไมหล่อแท้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆแม่ย่องเป็นเนาะ
รูปนี้ด้านบน ที่รักไปแล้วเมื่อเช้า
เอ้ยไม่ย่องดอกแม่พูดจริง
ผมไม่รู้เพราะ
อัน
อายุ
ว่าผมไม่ได้อยู่ถวายตอนเช้า
นี้หกสิบแล้วอ่ะ
หกสิบแล้วแก่แล้วจ้ะ
ถือว่าขึ้น